ปเป็นบาปบุญเป็นบุญมากี่กับกี่กันแล้ว นรกเป็นนรกสวรรค์เป็นสวรรค์มากี่กับกี่กันแล้วอย่า ตั้งตัวเป็นคนอาถรรพ์ชาญชัยไปลบล้างบาปบุญนรกสวรรค์ว่าไม่ให้มี แล้วสร้างบาปสร้างกรรมขึ้นภายในตัวจนกระทั่งหาบไปไม่ไหวต้องลงไปสู่นรกให้ทางนรกช่วยหาบช่วยหามละให้ซึ่งมีแต่ฟืนแต่ไฟนรกซึ่งเป็นไฟของกรรมตัวเองนั่นแหละ เผาแหลกอยู่ภายในนรก เมื่อยังไม่สิ้นกรรมเมื่อไรแล้วไฟจะเผาอย่างนั้นไฟนรกเหมือนไม่เหมือนไฟในเตาเรานะ ไฟในเตาเราที่หุงต้มแกงกันทั่ว โลกนี้ไม่ได้ร้อนเหมือนกับไฟนรกไฟนรกนี่ร้อนกว่ากันร้อยเท่าพันทวี แล้วก็ไม่ยอมให้ตายด้วย ทุกขนาดไหนต้องถือกรรมเป็นกฎเกณฑ์เมื่อกรรมยังไม่สิ้นทุกขนาดไหนต้องยอมเสวยกรรมสมกับว่าใจไม่ตายนั่นเอง อยู่ในนรกใจก็ไม่ตายไปตกนรกหมกไหมอยู่ใจก็ไม่ตายจึงต้องยอมเสวยกรรมไปกี่กับกี่กัน จนกว่าจะพ้นจากกรรมนั้นแล้วพ้นขึ้นมาเป็นลำดับลำดาจากนรกหลุมใหญ่หลวงแล้วก็มานรกหลุมถัดกันลงมาถัดกันลงมาท่านแสดงไว้ในธรรมด้วยความแน่วแน่จากพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ว่านรกนั้นมี25หลุมฟังสินะ นรกนั้นเครื่องเผาสัตว์สถานที่เผาสัตว์ ไม่ว่าหลุมใดเผาเหมือนกันหมดเป็นแต่เพียงว่าเผาหนักเผาเบาเผามากเผาน้อยต่างกันเพียงเท่านั้นอายุของนรกหลุมนั้นๆก็มีอายุยืนสั้นต่างกันอายุของ นรกหลุมที่หนึ่งนั้นกี่กับกี่กันให้สัตว์ทั้งหลายที่กล้าหาญชาญชัยลบนรกว่าไม่มีนั่นแหละ ไปตกนรกหลุมที่ว่าไม่มีเพราะปฏิเสธนรกว่าไม่มีแล้วย่อมกล้าหาญชาญชัยต่อการทำบาปทำบุญจนไม่มีประมาณ เวลา ผลมันปรากฏขึ้นมาเจ้าของก็รับบาปรับกรรมอย่างไม่มีประมาณกับได้กันใดกำหนดไม่ได้ต้องเอากรรมเป็นเครื่องกำหนด ถ้าสิ้นกรรมเมื่อไรแล้ว ก็พ้นจากนรกขึ้นมาเปะจากกรรมหนักเป็นกรรมเผาเป็นกรรมผ่อนกรรมเบาขึ้นมาเลื่อนมานรกหลุมนั้นๆจนกว่าจะได้พ้นขึ้นมาเป็นมนุษย์ เหล่านี้เสวยกรรมมานานเท่าไหร่นี่ละอำนาจแห่งใจที่ไม่ตายต้องเสวยกรรมตลอดมา จนกระทั่งมาเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกประเภทต่างๆโดยลำดับดังที่กล่าวนี้แล้วก็มาเป็นสัตว์เป็นคนสัตว์ก็ไม่มีจำนวนว่ามีมากมีน้อยเท่าไหร่ สัตว์ในโลกนี้จิตดวงนี้ไปเกิดได้ทุกแห่งทุกหนไม่กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะไปเป็นสัตว์ประเภทใดเปรตประเภทใดผีประเภทใดผีมีหลายประเภทเปรตท่านบอกมีถึง13จำพวก จำพวกที่ร้ายแรงก็มีจำพวกที่เบาจนกระทั่งถึง13จำพวก จำพวกที่ได้รับ บุญกุศลที่ญาติโยมพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายทำอุทิศไปให้นี้มีจำพวกเดียว คือปรัตตุปชีวีเปรต เปรตพวกนี้เป็นผู้สามารถที่จะรับบุญและกุศลที่ประชาชนพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายทำบุญอุทิศให้ดังที่เราทั้งหลายทำบุญอุทิศให้ผู้ตาย เช่นทำบุญครบ50 ปีบ้าง100 ปีหรือกำหนดกฎเกณฑ์ตกลงกันเมื่อใดทำบุญอุทิศไปให้เปรตเหล่านี้ได้รับ แล้วสามารถไปสวรรค์ได้จากอำนาจแห่งทานของญาติมิตรที่อุทิศไปให้เปรต12จำพวกนั้นไม่มีทางจะได้รับขอให้พี่น้องทั้งหลายทราบไว้อย่างถึงใจเพราะธรรมะนี้พระพุทธเจ้าแสดงอย่างถึงใจมาแล้วทุกๆพระองค์ไม่เคลื่อนคลาด การสอนธรรมให้โลกได้เห็นทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วนั้นสอนมาด้วยความรู้แล้วเห็นแล้วทุกอย่างประจักษ์ในพระทัย พระทัยคือใจ ประจักษ์ใจมาด้วยกันทุกๆพระองค์จึงนำมาสอนโลกทั้งหลายแบบเดียวกันไม่มีผิดเพี้ยนต่างกันแม้นิดหนึ่งบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายนำธรรมมาสอนโลกสอนแบบเดียวกันหมดเพราะท่านรู้แบบเดียวกันเห็นแบบเดียวกัน นำมาสั่งสอนก็สั่งสอนแบบเดียวกันทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่ว ฝ่ายดีสั่งสอนให้อบรมอุดหนุนค้ำชูให้มากมูลขึ้นเพื่อความดีนั้นจะได้เจริญรุ่งเรืองแก่เจ้าของผู้บำเพ็ญเอง ส่วนชั่วก็สั่งสอนให้ปล่อยให้ละให้วางอย่าไปสนิทติดจมกับมันจะลงนรกอีกจนได้ไม่สงสัยเพราะความชั่วทำสัตว์ให้ลงนรกถ่ายเดียวเท่านั้น การทำชั่วจะให้ไปสวรรค์นี้ไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ใดๆไม่เคยสอนไว้เลย แต่การทำดีนี่จะให้ลงนรกก็ไม่มี ไปสวรรค์พรหมโลกนิพพานโดยถ่ายเดียวเท่านั้น นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แล้วให้จับเข้าถึงใจทุกคนทุกคนเมื่อเราเห็นว่าหนึ่งเรารักตัวนี่โดยหลักธรรมชาติเกิดมาทั้งสัตว์ทั้งบุคคลรักตัวทั้งนั้น เช่นไฟตกลงมาใส่ ตัวของเราแม้แต่เพียงดอกไฟเท่านั้นเราปัดก่อนแล้วถึงจะไปปัดไฟจากผู้อื่นที่ถูกไฟตกลงมาถูกด้วยกันนะเราต้องปัดเราก่อนอันนี้เรารักตัวของเราให้พยายาม ระมัดระวังเห็นว่าบาปเป็นภัยเหมือนกับไฟที่ตกมาในบนตักของเราเรารีบปัดทันที แล้วไฟจะไม่ได้เผาไหม้นานเราก็จะไม่รับความทุกข์ความลำบากไปนาน ถ้าเรารักเราอย่างนี้แล้วให้รักคำสอนของพระพุทธเจ้า ยึดคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้เพื่อความแคล้วคลาดปลอดภัยของเรา เพราะคำสอนนั้นเป็นคำสอนที่ปัดภัยทั้งหลายออกจากตัวให้สั่งสมแต่คุณงามความดีเข้าสู่ตัวเท่านั้นเราจึงรักคำสอนของพระพุทธเจ้ายิ่งกว่ารักความอยากความทะเยอทะยานความไม่รู้จักเป็นจักตาย หมายป่าช้าไม่มีอย่างนี้นะเราให้ปัดอันนี้ออกนะ เรารักเราให้เชื่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ท่านเราจะแคล้วคลาดปลอดภัยเสมอไป นี่ เรียกว่าเรื่องของชาวพุทธต้องเชื่อธรรม ถ้าเรื่องของเปรตของผีในร่างมนุษย์แล้วจะไม่เชื่ออรรถเชื่อธรรม เชื่อแต่ความอยากความทะเยอทะยาน ที่จะพาให้ลงนรกโดยถ่ายเดียวนี่เราเป็นลูกชาวพุทธให้เชื่อธรรมอดบ้างอดเถอะ ไม่เป็นไรอดด้วยความเป็นผู้บริสุทธิ์ดีงามไม่สร้างบาปสร้าง กรรมด้วยความอยากความทะเยอทะยานเราเป็นคนดีอดบ้างอิ่มบ้างไม่เป็นไร ทุกเราเคยทุกในหน้าที่การงานอย่างใดมามากต่อมากแล้วตั้งแต่เราเกิดมา ได้รับความทุกข์เพราะหน้าที่การงานบีบบังคับจากความหิวโหยของธาตุของขันธ์ที่มันจำเป็น เราต้องหามาเยียวยารักษามันต้องตะเกียกตะกาย หาการหางานมาทำเช่นทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนปลูกบ้านสร้างเรือนขวนขวายหาเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวเครื่องนุ่งห่มใช้สอยมาใช้เหล่านี้เพื่อบำบัดรักษาเรียกว่าเป็นความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น เราเคยทุกข์มาด้วยกันทุกคนแล้วแต่ที่เราจะต้านทานความชั่ว ให้เกิดความทุกข์นี้ไม่ค่อยมีกันปล่อยเลยตามเลยอยากอะไรก็ทำตามความอยากความอยากแล้วสร้างบังแต่บาปแต่กรรมเข้ามาความทุกข์อันนี้ ที่เราฝ่าฝืนความทุกข์เหล่านี้นั้น ไม่ได้ทุกข์เหมือนเราปล่อยตามกิเลสแล้วไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรก อันนั้นหนักมากให้ทนเอาอย่างนี้นะ ให้เทียบเอา เราพยายาม ฝ่าฝืน ความอยากทำชั่วของเรา จะหนักบ้างทุกข์บ้างไม่เป็นไร ทุกอันนี้จะทำให้เราเกิดความสุขความเจริญภูมิอกภูมิใจในจากผลแห่งการอดทนฝ่าฝืนความชั่วทั้งหลายไม่ทำตามมัน นี่จะมีความสุขมากแต่การปล่อยตัวให้เป็นไปตามความอยากความทะเยอทะยาน นั่นจะเป็นทางไหลลงแห่งความทุกข์แล้วก็ลงนรกไม่สงสัย ให้พากันทนเอานะ <coughs> ทนเอา มันอยากทำชั่วเราต่อสู้เราไม่ทำเรียกว่าทนกันทุกบ้างเอาทนเอาทนไม่ทำความชั่วไม่เป็นไร แล้วก็อดทนทำความดี ทำความดีเป็นสิริมงคลเป็นสง่าราศีมีคุณค่าแก่ตัวของเราเองเอานี่ให้พยายามทำ เนี่ยทนทางโน้นฝ่าฝืนทางความชั่วไม่ทำตามมันแล้วก็อุตส่าห์พยายามตะเกียกตะกายสร้างคุณงามความดี แก่ตัวของเรานี่ล้วนแล้วตั้งแต่สิ่งที่เป็นมงคลแก่ตัวของเราทั้งนั้น ตายเมื่อไรก็ตายเถอะคนมีความดีภายในใจแล้วคนไม่ว่าคนมีคนจนตายแล้วไปสู่ทางดีด้วยกัน แต่คนทำความชั่วนี้ จะเป็นเศรษฐีมีตึกรามบ้านช่องตั้ง 40-50 ชั้นก็ไม่มีความหมายมีเงินมีทองกองเท่าภูเขาก็ไม่มีความหมาย มีตึกรามบ้านช่อง เลือกสวนไร่นาบริษัทบริวารยศถาบรรดาศักดิ์สูงขนาดไหนไม่มีความหมายทั้งนั้น สิ่งเหล่านี้ได้มาจากความทุจริตความทุจริตนั่นแหละมันมากลายเป็นฟืนไฟสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นเลยมากลายเป็นไฟเผาเราเผาหัวใจนี้ก่อนจากนี้ก็ไปเผาในแดนนรกอีกนั่น ไอ้ความมั่งมีสีสุขด้วยการทำชั่วมันเป็นความเดือดร้อนเป็นความเผาไหม้แล้วอย่างนั้น เอาเราจนแต่เราไม่ทำความชั่วเราไม่ถูกเผาไหม้เหมือนคนมั่งมีสีสุขเพราะการทำชั่วได้มาจากการทำชั่วให้เราให้สังรวมระวังตนเขามีมั่งมีอะไร เขามั่งมีมีเหตุผลอะไร สมบัติเงินทองเขาได้มามากเขาได้มาด้วยความสุจริตหรือได้มาด้วยความทุจริต ถ้าได้มาด้วยความทุจริตแล้วได้มาเท่าไหร่ไม่มีความหมายนั่นแหละคือกองฟืนใหญ่แล้วนั่น จะมาเผาตัวเอง กองฟืนใหญ่เรียกว่าเชื้อไฟ มันจะมาเผาตัวเขาเองเช่นได้เงินได้ทอง มามากๆด้วยอำนาจบาทหลวงใหญ่หน้าที่การงานใหญ่จะทำยังไงก็ได้ตามใจตามใจแล้วขนเงินเข้ากระเป๋า พอได้มามากๆแล้วเงินในกระเป๋าที่เต็มด้วยกระเป๋านี่แหละมันคือ กองไฟเต็มด้วยบาปเผาหัวใจเราแหลกลงไปเลยเนี่ย ไม่ใช่ของดีจึงขอให้ฝืนละนะ <coughs> มันอยากทำความชั่วให้ละอยากไปฉกไปลักเขาอย่าให้มันฝืนอยากต่อไปให้ตัดทันทีเขาของเขาเขาก็รักสมบัติของเขาเขาก็รักเขาก็สงวน <coughs> อย่าไปฉกขโมยเขามันเสียน้ำใจนี่เสียมากที่สุดเช่นเขามาขโมยเราเป็นยังไงเพียงไก่ตัวเดียวเท่านั้นก็ตามฆ่ากันได้คนเราเพราะมันหนักที่ใจเสียใจแล้วฆ่าได้ทั้งนั้นนี่แหละท่านให้รักษาน้ำใจกันเป็นสำคัญสมบัติเป็นอันดับที่สอง <coughs> จึงไม่ให้ฉกให้ลัก ปล้นขโมยของกันและกันเพราะมันเป็นการทำลายจิตใจกันด้วยทำลายสมบัติของกันและกันด้วยแล้วทำลายกันได้อย่างง่ายดายถ้าความชั่วนี้เกิดขึ้นคนอยู่ดีๆก็ฆ่าคนได้นะ เนี่ยข้อที่หนึ่งก็เหมือนกันการฆ่ากันไม่ใช่ของดี <coughs> ท่านห้าม ปานาห้ามไม่ฆ่าสัตว์คำว่าสัตว์นี้นับทั่วไปหมด ในสัตว์โลกทั่วดินแดนท่านห้ามไม่ให้ฆ่าไม่ให้ทำลาย ถ้าเรายังจะฝืนอยู่อย่างนี้นะ ยังอยากจะทำลายเห็นว่าเป็นของดิบของดีแล้วเราต้องยกข้อเปรียบเทียบมาทันทีสิเพื่อจะสกัดความอยากฆ่าเขาให้มันสงบตัวลงทันที เอาเมียของเราคนนี้เอาเรากำลังรักกำลังสงวนใครมาแตะต้องไม่ได้เกิดเขามาลากเมียของเรานี่ไปฆ่าไปฟันต่อหน้าต่อตาเป็นยังไงเอาเทียบสิ นี่ละนี่ก็สัตว์ตัวหนึ่งเหมือนกันนะเมียเราก็สัตว์ตัวหนึ่งเหมือนกัน ผัวเขาก็สัตว์ตัวหนึ่งเขาเอาผัวเราไปฆ่าต่อหน้าต่อตาเป็นยังไง เมียก็มีหัวใจผัวก็มีหัวใจรักสงวนกันขนาดไหน แล้วเขามาลากไปฆ่าต่อหน้าต่อตาไปยังไงทนได้ไหม เราทนไม่ได้ยกเอาหลวงตาบัวออกเลย แต่นี้หลวงตาบัวไม่มีเมียนะ บวชมาตั้งแต่อายุครบ20 ปีไม่เคยมีเมียกับเขา ไก่ตัวเมียบินเดินมันวิ่งมาก็ มันน่าจะไม่ผ่านใต้ถุนบ้านเพราะไม่มีเมียนี่เกิดหลวงตาบัวนี่มีเมียขึ้นมาสิ เอาใครอยากตายบอกนี่เลยเราโบกมือให้เลยว่านี่คือเมียของเราเอาถ้าใครอยากตายให้มานั่นเห็นไหม มันได้คิดถึง ความโง่ความฉลาด ดีชั่วประการใดบ้างไหมไม่ได้คิดนะเพราะความรักไม่มีกำลังท่วมท้นถึงกับว่าไม่ได้คิดถึงบาปถึงกรรมเลยคิดมีตั้งแต่ว่าเอาถ้าใครเก่งให้ มาฉุดเอาเมียหลวงตาบัวไปฆ่านี่นะเอามาสิใครเก่งว่าหลวงตาบัวจะฟาดมันแหลกเลยมี10 คนมาเอาแหลกหมดเลย ไม่มีเหลือนั่น นี่แหละเพราะอะไรเพราะความรักความสงวนเอาไปฆ่าได้เลยแล้วข้อที่สามก็เหมือนกันอีกนะ หลวงตาบัวมีเมียใครมาล่วงล้ำเมียหลวงตาบัวนี้เอาแหลกอีกเหมือนกันนะฟันคนไม่ยับยั้งคนที่จะมาฆ่าเมียหลวงตาบัวหลวงตาบัวจะฟาดมันแหลกแล้วมันจะมาล่วงล้ำเมียหลวงตาบัวจะเอาไปเป็นเมียของมันมาให้มึงยกโคตรมึงมาเลยกูจะเอามึงหมดทั้งโคตรให้ไปสำรวจตรวจตาโคตรแท้มึงทั้งหลายให้มาให้หมด มึงจะมา เอาเมียกูไปเป็นเมียมึงนะเอามาว่างั้นเลยนะ พอเขามาแล้วโคตรแท้มึงมาหมดแล้วยังถ้ายังไม่หมดให้ไปสำรวจตรวจตาโคตรแท้มาอีกมันไม่พอฆ่ากูนี่นะว่างั้นฟาดแหลกเลยเป็นยังไง นี่อำนาจแห่งความรักความสงวนมีกำลังมากไหม เพียงคนเดียวจะมา ฉุดลากเอาเมียเราไปเป็นเมียเขานี่ขาดสะบั้นไปแล้วมันไม่พอฆ่าจึงได้บอกให้ไปเอาทั้งโคตรทั้งแท้มากูจะฆ่าให้หมดเลย นี่อำนาจแห่งความรักความสังวรมีน้ำหนักมากขนาดไหนไม่ได้เล็งถึงบุญถึงบาปนะ นี่แหละจึงต้องท่านจึงสอนไม่ให้ทำลายกัน ให้พี่น้องทั้งหลายเทียบจากนี้ถ้าเห็นคนอื่นก็อยากฆ่าอยากหยิบอยากฉวยเห็นลูกเห็นเมียเขาอยากหยิบฉวยเกิดเขา มาฆ่าเมียเรามาหยิบมาฉวยเอาเมียเราไปยังไงเทียบกันอย่างนี้เราก็หยุดตึกทันทีไม่กล้าไปทำของเขาเพราะเขามาทำของเราก็มีน้ำหนักเท่ากันเราฆ่าเขาได้เขาก็ฆ่าเราได้เช่นเดียวกันนี่ละท่านเรียกว่าศีลธรรมให้รักษาน้ำใจกันเป็นสำคัญอย่างนี้นะสมบัติเงินทองเข้าของเป็นอันดับที่สอง ส่วนน้ำใจนี่เป็นอันดับหนึ่งทีเดียวน้ำใจนี้หนักมากไม่มีขอบเขตแล้วเราถึงไฟมันเลยลุกลามขึ้นแล้วไหม้ได้หมดเลยเนี่ย นี่เราเรียกว่าศีลธรรมขอให้พี่น้องทั้งหลายได้อดออมทุกอย่างอย่าได้ฝ่าฝืนนะ เมียของใครใครก็รักอย่าฝ่าฝืนกันลูกของใครใครก็รักอย่าฝ่าฝืนกัน ไม่ว่าหลานของใครเหลนของใครเป็นสิ่งที่รักสงวนเป็นสมบัติอันล้นค่าของเขาทั้งนั้น เช่นเราอุ้มเด็กมาวัดมาวาอย่างนี้นะเราดูสินะ เด็กมันได้ประโยชน์อะไรถ้าพูดตามหลักความจริงแล้วแม่หรือพ่อมันอุ้มมาขึ้นขี่หลังพ่อหลังแม่มาอยู่ในวัดนี่ก็มีเดียวนี้นะ มันขึ้นขี่หลังพ่อหลังแม่มาลูกนั่นนะ แล้วมันมีราคาอะไรมันมีราคาขนาดไหนหรือไม่มีพิจารณาที่เอามาทานเงินบาทหนึ่งเด็กมันไม่ได้มานะแม่มันต่างหากเอามาทานเช่นมาช่วยชาติอย่างนี้ แม่มันต่างหากพ่อต่างหากเด็กมันขี่หลังแม่มาแล้วล่ะ แล้วทีนี้เป็นยังไง เอากันมาทำไมนี่คือก้อนรักเข้าใจไหมก้อนรักนี่มันเหนือทุกอย่างนะ เงินทองเขาของมีจำนวนมากน้อยนะไม่ได้เท่าเด็กคนหนึ่งที่อยู่บนคอแม่บนอกแม่นะนั่นเรียกว่าก้อนรักนี่ละมีน้ำหนักมากขอให้พี่น้องทั้งหลายพิจารณาอย่างนี้นะนี่ละก้อนรักไปอย่างนี้เป็นของเราเรารักเราสงวน ใครมาแตะไม่ได้นี่คือก้อนรักน้ำใจเราอยู่นี่หมดสละเป็นสละตายเพื่อลูกคนนี้ได้โดยไม่ต้องเสียดายอะไรเลย นี่ให้ดูน้ำใจกันอย่างนี้ลูกใครหลานใครต่างคนต่างมีความรักความสงวนผัวใครเมียใครใครรักใครสงวน ให้ต่างคนต่างอยู่ในขอบเขตทุกคนด้วยความฝ่าฝืนจิตใจที่มันโลเลความอยากน้ำล้นฝั่ง มีเมียหนึ่งแล้วไม่พอใจได้สองเมียสามเมียนี่เรียกว่าน้ำล้นฝั่ง ผัวหนึ่งไม่พอสองผัวน้ำล้นฝั่งเรื่อยๆนี่เราเอาไฟมาเผากัน ผัวเมียก็เผากันครอบครัวนั้นเผากันครอบครัวใดเป็นอย่างนั้นลุกลามกันไปเผากันแหลกเหลวไปหมดครอบครัวหมาสู้ไม่ได้เข้าใจไหมครอบครัวหมา คนเก่งกว่าหมาเพราะมันลุกลามไปด้วยความเหลวแหลกแหวกแนวเนี่ยให้เราพยายามทุกคนรักษาศีลสาธรรมก็คือรักษาน้ำใจเรารักษาน้ำใจเขานั่นเองโลกก็อยู่ร่วมกันได้คนเราเมื่อมีน้ำใจเทียบให้สม่ำเสมอกันใจเขาใจเรา ลูกเขาหลานเราพ่อเขาแม่เราสมบัติของเขาของเราเทียบกันแล้วมีราคามี ราคาราคาเท่ากันแล้วก็ไม่แตะต้องของกันละกัน โลกก็อยู่เป็นสุขด้วยกันนี่ละเรียกว่าศีลธรรม ให้พี่น้องทั้งหลายเอาไปปฏิบัติตามนี้จะมีความสงบร่มเย็น จะมีบ้างจนบ้างเป็นธรรมดา ตามบุญตามกรรมของเรา ขอให้ต่างคนต่างมีความซื่อสัตย์สุจริตสำหรับ ลูกของชาวพุทธผัวให้มีความสุจริตซื่อสัตย์ต่อเมียเมียมีความซื่อสัตย์ดีต่อผัวฝากเป็นฝากตายต่อกันนี่แหละคือสวรรค์ของผัวของเมีย สวรรค์ มนุษย์เราหาได้ตรงนี้ สวรรค์เทวบุตรเทวดานั้นเป็นเมืองผีไปแล้วพอละภพนี้แล้วผู้ที่ทำความชั่วก็ไปตกนรกผู้ทำความดีก็ไปสวรรค์